สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนใส่ ตัวหนังสือแล้วก็คลิปเสียงค่ะ ให้เรามาที่ New Create New นะคะ จากนั้นให้เรามาเปลี่ยนนะคะ เลือกที่ Standard แล้วก็เปลี่ยน ค่านะคะ เป็น 400 แล้วก็ 520 เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปที่ไฟล์ เลือกที่ Import แล้วก็ Import to Stage นะคะ จากนั้น เราก็ไปที่ Insert นะคะ แล้วเราก็ตั้ง ชื่อว่า I นะคะ E Y E นะคะ ไทเราเรียก ใช้เป็น button นะคะ จากนั้นก็กดโอเค เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาที่ สร้างเป็น สี่เหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นเราก็คลิกเลือก พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะคลุมทั้งหมด เราก็จะ insert keyframe insert keyframe insert keyframe ให้ครบทุกอันเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ มาลบตรงนี้ทิ้งเลยนะคะ คำว่า over เราก็จะลบทิ้งนะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัวหนังสือแทนค่ะ แล้วก็ I เท่ากับ ตานะคะ จากนั้นอันนี้เราก็จะลบออกนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่เสียง แล้วเราก็ไปเลือกที่ดาวน์โหลดเสียงเรานะคะ แล้วเราก็ สำหรับเสียงที่เราเลือกมานะคะ เราก็จะลากมาใส่ตรงนี้ เราก็จะได้เสียงแล้วนะคะ แล้วเราก็จะกลับไปที่ stage หลักนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเลือก eye นะคะ แล้วเราก็ทำการปรับขนาดนะคะ ค่ะเราปรับขนาดได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมา Ctrl แล้วก็ Enter ดูนะคะ ว่าแบบว่าใช้ได้ไหม
Eye แปลว่าตา
ค่ะสำหรับการใส่คลิปเสียงนะคะ แล้วเราก็จะมาทำอันอื่นต่อไปเหมือนกันนะคะ โดยที่เราจะมาที่ eye นะคะ แล้วเราก็คลิกขวานะคะสำหรับปุ่มถัดไปนะคะ เราก็จะมาที่ที่เราสร้างไว้นะคะ แล้วเราก็คลิกขวาแล้วก็เลือกไปที่ Duplicate นะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนชื่อนะคะ เปลี่ยนเป็น Nose นะคะ N O S E นะคะ แล้วเราก็โอเคค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนแค่ 2 ตัวนะคะ นั่นก็คือ จากนั้นนะคะ เราก็เลือกโน้ตนะคะ มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ปรับขนาดค่ะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะ ได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ Ctrl Enter นะคะ แล้วเราก็คลิก
โนส แปลว่า จมูก
อันนี้นะคะ
อาย แปลว่า ตา
เพื่อนๆทุกคนสามารถไปทำตามจนครบได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ